สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ผมช่อง เอช ไอ เอ็กซ์ เค ไอ ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Sus ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมขอให้ได้แบ็คแต่ว่าวันนี้ได้หมอผีมาครับ ผมเลยเอาบัตรออกไปก่อน บัตรออกไปดิ คือภาคนั้นคือมันเลยทำอะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พอผมเอาบัตรออกผมก็กดเข้าเกมครับ อาจจะได้แบ็คหรือว่าอะไรก็ได้วันเนี้ยขออะไรก็ได้แหละประเด็นขออะไรก็ได้ แต่ดิขอหัวใจเธอก็ได้ หรืออะไรก็ดี <laughs> คำคมมาอีกแล้ว เข้าเกมไปอีกรอบครับ เครื่องค้างไปสักพักหนึ่งโอ้โห พอเข้าเกมก็ดูดิจะได้บทบาทอะไร ซึ่งวันนี้ก็ได้หมอผีนะ เพราะเราสุ่มได้เจอหมอผี ซึ่ง ก็เลยเข้าเกมนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะจบไวไปหน่อย เพราะเนื่องจากมันไม่มีใครไปซ่อมออกซิเจนครับ อ่าผมเลยทำการตัดไฟครับ ตัดไฟดิ เออ ตัดไฟแล้ว ผมก็เลยสีขาวตามมาแล้วเขาก็เอาไปแป๊บนึงแล้วเขาก็กลับมา ผมว่าน่าจะนักวางเพลิง ผมเลยทำการปาดเขาไปครับ หลังจากนั้นผมก็วิ่งหนีครับ หลังจากนั้นก็มีคนกด report ครับ พอกด report ไปปุ๊บผมก็เลยตัดฉากมาตอนที่โหวตกันเสร็จแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงกันครับ ซึ่งมันจะให้ช่วยพากย์ ผมก็เลยทำการตัดออกซิเจนไว้ครับ ทุกคนก็น่าจะได้ได้ยินสิ่งที่ผมจะ spoil นั่นก็คือ มันคลิปมันจบไวโคตรเลย เนื่องจากมันไม่มีใครซ่อมเลยครับ หลังจากนั้นก็รอไปสักพักหนึ่งครับ ทีนี้ก็ออกไปแล้ว และหลังจากนั้นผมก็รีบไปที่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ผมก็ได้ทำการปาดสีเขียวครับ เพราะเขาอยู่นิ่งๆ เขาน่าจะโจ๊กเกอร์ หลังจากนั้นก็เวลาหมดครับ ตุ่มตาย ซึ่งเล่นจบวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยครับ เนื่องจากคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก เพื่อนผมมันเปิด YouTube Shorts ทั้งวันเพื่อหาคอนเทนต์นะครับ ถ้าทุกคนน่าจะรู้แหละ เค ยู เอ็น หนึ่งสองสามศูนย์ ผู้ช่วยผมเองไปทำช่องใหม่ไปแล้ว ผมก็ชนะมาครับ ตานี้ก็ดีไม่น้อย ผมก็เลยไปซื้อ ก็เลยกลับเข้าไปในห้องเดิม แล้วผมก็ได้ของด้วย ของโคตรดี จากนั้นผมก็ได้ทำการไปเช็คอินหมอผี ผมก็ได้กล่องเหล็กมาครับ แล้วแล้วผมก็มีแค่เนี้ย คือผมก็ได้ทำการกดออกไปแล้ว นี่ก็ยังพูดต่อคลิปจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย